เราจะมา test รถเจ้า Nissan Kicks กับเจ้า Toyota Cross ใครไม่เฟี้ยวตรงไหนไปดูกันครับผม
แม่แม่แม่ อุ้ยอุ้ย พี่จอดข้างทางนึงขออ้วกก่อน
ก่อนจะดูต่อไปนะครับ อย่าลืมฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องน้าแจ่ม AZC Addzest Carcolor ด้วยนะครับ ยอดผมจะได้พุ่งขึ้นไปจนถึง 1 ล้าน sub กับเขาสักทีนะครับ ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม ผมน้าแจ่มแบมจุงเบอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test รถตายแจ่มๆกันนะครับ วันนี้เรามีคู่ปรับที่จริงๆเนี่ยก็กะที่จะไม่ได้แบบรีวิว test เปรียบเทียบ ผมมาลง 2 คันนี้อยู่หน้าเฟซก็มีคนพยายามคอมเมนต์มาบอกว่านะลองหน่อยลังเลอยู่ว่าเนี่ยรถมันราคาใกล้เคียงกันเลย เจ้า Nissan Kicks กับเจ้า Toyota Cross อะไรมันน่าใช้กว่ากัน มันต่างกันยังไง แล้วในความคิดเห็นของน้าเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้โหลำบากกูเลยทีนี้ จะต้องเอารถ 2 ยี่ห้อมาปะทะกันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเราจัดให้กับ Nissan Kicks แล้วก็ Toyota Cross ฟังก่อนนะฮะ คลิปนี้สไตล์ผม ผมไม่ใช่นักรีวิว ผมไม่ใช่กูรูเรื่อง test รถ และก็ผมไม่ใช่เซลล์ขายรถนะครับ ที่จะต้องมารู้สเปคทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคุณอยากรู้สเปครถอะไรวิ่งได้เท่าไหร่ เครื่องอะไรกี่ซีซีออปชั่นมีอะไรบ้างกดผ่านไปเลย อันนั้นไปหาดูเอาตามเซลล์ขายรถ วันนี้เราจะมาลองกันแบบว่าผู้ใช้ สมมติกูซื้อรถมา 2 คันเนี่ยใช้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไง ไปลองกันจริง ๆ ไม่ต้องอวยใคร ไม่ต้องแบบมาเกรงใจใครสไตล์ผมเลย เพราะเราแม่งสายซิ่งอยู่แล้ว วิ่งดีไหมเกาะถนนไหม feel เป็นยังไงสมรรถนะเป็นยังไง เจ้าคันนี้ผมก็ใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ส่วนเจ้าคันนี้เนี่ยก็ลองใช้มาประมาณ 3 อาทิตย์แล้ว มีข้อมูลอยู่พอสมควร แต่เดี๋ยวเราจะไปลองกัน ใครแม่งเฟี้ยวกันตรงไหน ใครแม่งไม่เฟี้ยวตรงไหน ไปดูกันครับผม อ่ะเรามาถึงประเด็นแรกกันก่อนนะครับ เรื่องของรูปร่างหน้าตาแว็บแรก Cross แม่งดูใหญ่เว้ย อย่างที่ผมเคยมีคลิปรีวิวไปแล้วในเรื่องของ Toyota Cross ก่อนที่ผมจะซื้อมานะครับ รูปโฉมเนี่ยถ้าถามว่าในมุมของผมนะ ก่อนที่จะมาเห็นเจ้า Nissan Kicks เนี่ยทางนี้จะให้ความแบบดูใหญ่กว่าเรียบร้อย ส่วนเจ้านิสสันเนี่ยถ้าเราลองดูรอบคันไปเรื่อยๆนะฮะก็เป็นกลิ่นอายของนิสสันเลย คือมองปุ๊บคุณจะรู้เลยว่านี่คือนิสสันไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน gen ไหน ลามไปกระทั่งจนถึง R35 ลามไปกระจนรถต้นแบบของ R35 ตัวใหม่ ถ้าใครก็เห็นรถต้นแบบต่างๆ feel นี้หน้ากระจังแบบนี้ หน้าตาแบบนี้พวงมาลัยภายในแบบนี้ ตอนนี้นะครับนิสสันจะเป็นสไตล์นี้หมด เพราะฉะนั้นความชัดเจนมองปุ๊บรู้เลยว่านี่คือนิสสันเป็นทางสายยุโรปค่อนข้างภาพลักษณ์นิสสันก็จะติดนะ ส่วน Toyota Cross เนี่ยแม่งไม่เหมือนอะไรเลย ดูแล้วแม่งจะเป็น SUV Fortuner ย่อส่วนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็กำกำกึ่งกึ่งคนละแบบเลยสำหรับรูปโฉมภายนอก 2 คันนี้อันไหนโฉบเฉี่ยวกว่ากัน วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมพาสาวมาด้วยหนึ่งคน วันนี้นะฮะเราจะไม่ได้ตัดสินกันที่ความชอบของแจ่ม วันนี้เราจะตัดสินกันที่ความชอบของน้องคนนี้ครับ สาวสวยหนึ่งท่านนะครับ ก็คือน้องเต้ยนะครับผมว่าเขาจะเลือกรถคันไหนถ้าจะต้องเป็นเจ้าของ แต่ก่อนที่จะให้น้องเขาตัดสินใจครับ เดี๋ยวเราจะต้องพาเขาไปลองของจริงสไตล์แจ่มๆกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวนี้คนอาจสงสัยว่า เอ๊ะทำไมมีสุภาพสตรีมานั่งด้วย เราจะให้เขาเลือกครับ ระหว่างเจ้ารถ2คันนี้คันไหนเนี่ยจะโดนใจเขามากที่สุด เราจะลองช่วงล่างก่อนเนาะ ไปในที่ที่เราขับกันบ่อยๆนะครับ ว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง ขับแล้ว firm ไหมอะไรไหมนะครับ ไปเราไปลองกัน
อ่า เดี๋ยว
พอไหมฮะ
อุ๊ย อะไรคันคำเนี่ย
ยังเลยยังไม่ถึงไหนเลยครับ
โอ๊ย คือเอาหนูมาทรมานใช่ไหม
เราจะต้องตัดสินใจว่าคันไหนอะน่าใช้กว่ากัน
ทำไมข้างหลังนั่งเงียบเลยอ่ะอุ๊ยอุ๊ย โอ๊ย
ได้อยู่นะ
พี่จอดข้างทางนึงขออ้วกก่อน อะไรเนี่ย
ผมว่าท้ายไม่ออกเท่าคลอดนะ
เฮ้ย ผมว่าท้ายออกมากกว่า เหมือนอาการมันจะออกเป็นรถขับหลังนิดๆไว้ ไม่คล้ายขับหน้า เอ้ยแปลกนะ อันนี้แปลกนะก่อนอีกที
ในความเป็นจริงชีวิตเราต้องขับขนาดนี้เหรอ
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ ขับรถหมา แมวตัดหน้า ถูกไหมคะ ถ้าเป็นรถที่ช่วงล่างเนี่ย
อ๋อหนูเวียนหัว
มันเจาะ อันนี้จริงหรือปลอม
เวียนหัวเลยอะได้ก็แทนที่จะบอกตั้งแต่แรกว่าให้มาแบบนี้ไงจะได้ใส่หมวกกันน็อกเตรียมเลยกินยาแก้เมารถมาด้วย
ครับ โค้งเนี่ยเป็นโค้งที่ในชีวิตจริงเราอาจจะต้องเจอนะครับ
ครับ
เพราะเราอย่างเช่นเรากำลังขับไปเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้
ครับ
แล้วไปเจอโค้งที่เราไม่ชินทาง
อือฮึ
บางทีมันอาจจะตกใจแล้วเลี้ยว ซึ่งถ้ารถที่ไม่เกาะถนนทรงตัวไม่ดีเนี่ยก็อาจจะแหกโค้งลงเขาไปเลย
อันนี้แอร์ในรถเย็นปะคะทำไมหนูร้อนมากเลยตอนเนี้ย
สวยมากไปถ่ายรูปได้ มันไม่ถ่ายกับแฟนนะ
รำคาญ อะไร
สักหน่อยไหม
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมีอะไรเล่นสนุกสนุก
ครับ
อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้
ใครไหวก็มาเหอะอยากให้มาลองกับน้าแจ่มนะคะ
เราจะเข้าแบบปกติมนุษย์ใช้ได้นะผมว่ายางมันเล็กไปปะยางเหมือนยางมันเล็กเนาะเดี๋ยวเราต้องลงไปดูที่ดอกยางนิดนึงคือถ้าเราเข้าแบบไม่เยอะจนเกินไปนะค่อนข้างสมดุลนะอันนี้ผมบอกค่อนข้างสมดุลใช้ได้
ไม่สมดุลแค่คนนั่งนี่แหละ ถ้าอ้วกจะเป็นไรไหมคะ
คลิปนี้จะดังมากนะครับถ้ามีคนอ้วกนะฮะ
เอามาแกล้งนี่นา
ถ้าเข้าโค้งเร็วเนี่ยหักเยอะๆท้ายออกซึ่งแปลกไม่เหมือนรถอาการรถขับหน้าสักเท่าไหร่ถ้าเข้าในพอดีพอดีนะถ้าเป็นรถตัวอื่นเนี่ยก็มีหน้าบานนะในความเร็วที่เมื่อกี้นี้แต่คันนี้ feeling ออกกลางๆนะใช้ได้แล้วก็ เราวิ่งในถนนเส้นนี้ค่อนข้างที่จะไม่เรียบนะครับผมถือว่ารถก็ไม่กระด้างสักเท่าไหร่เพราะตอนแรกเราคิดว่ามันจะกระด้างมากเราจะไปลองอีกเวลาอัตราเร่งโดยที่เราจะใช้เครื่องมือเป็นตัววัดก่อนที่น้องเขา
จะอ้วก
จะอ้วกครับที่โหมดสปอร์ตกันเลยเอายังพร้อมยังคะอ้าว
60. 100.
โอ้โหเวลาขึ้นทุกอย่างนะครับตอนนี้
Quarter mile.
เหินเดินโชว์ไหมเหินเดินโชว์เอ้ย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า สถิติอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ นี่เป็นไงบ้างครับเบาะ
สบายค่ะ
นั่งดีไหม
ดีค่ะ
ภายในเป็นไง
สวยค่ะ
ภายในโอเค
น่ารักอ่ะ มันน่ารัก มันเหมาะกับผู้หญิง
นี่
เหมาะกับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
แอร์เย็นไหมคะ
เย็นค่ะ
โอเค
เย็นมาก
เย็นมากอาจจะให้ดูหน้าจอเรียบร้อยพอเห็นไหมพอที่เห็นป่ะ อย่างตอนนี้เห็นไหมครับเรากำลังขับเครื่องยนต์เนี่ยมันก็ปั่นไปที่ เก็บแบตเห็นไหมแล้วแบตจึงจะไปล้อ มันจะไม่เหมือนเจ้าคันเมื่อกี้นี้ที่แบบเดี๋ยวสลับไปล้อเอาเครื่องไปล้อบวกกับแบตไปล้อบวกเอาเครื่องไปล้อไม่มี
อืม
นะครับจะมีอย่างนี้มีแค่อย่างเดียวก็คือแบตหมุนล้อแค่นั้นเองถ้าเราเหยียบเต็มที่ เห็นไหม มันก็จะไปเยอะหน่อยชาร์จเยอะหน่อยเราเหยียบน้อยเห็นไหมลูกศรก็จะเล็กลง นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราใช้ที่ความเร็วอยู่ประมาณ130
นิ่งๆนะ
ก็นิ่งนิ่งนะ เพราะนี่ลมแรงนะลมพัดรถโยกเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองใช้สักความเร็วสูงดูที่มันวิ่งไปได้สักเท่าไหร่ครับ
งานนี้
160อ่ะเรียบร้อยเริ่มอันมา165นี่โหมด S เดี๋ยวลองดูโหมด S นิดหนึ่งนิดหนึ่งเลยเพราะว่ามันความเร็วสูงแล้ว เร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็แบตเตอรี่ลงอย่างรวดเร็วเลยตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ165ไม่ไปละเหมือนจะหมดตันๆแล้วยังไม่ถึง170หมดความเร็วปลายไม่สู้ทีนี้ถ้าเราเล่นในโหมดของ EV มันขึ้นว่า EV mode unavailable battery too low แสดงว่าแบตยังไม่พอเฮ้ยแต่มันขึ้นเร็วขึ้นเร็วมากเลยบอย
ครับ
เนี่ยผมยกเล่นแป๊บเดียวเลยแบตเกินครึ่งแล้วปั๊บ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 เลยเนี่ยยกไม่ถึง15วินาทีนะแบตเกินครึ่งแล้วสงสัยมันก็คือว่ามันเป็นเพราะว่าเครื่องยนต์มันปั่นอย่างเดียวไงเครื่องยนต์คือมีหน้าที่ปั่นไฟเหมือนเครื่องปั่นไฟอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลอง Toyota Cross จริงเราเคยรีวิวไปบ้างแล้วนะสำหรับเจ้ารถรุ่นนี้นะครับอันดับแรกนะผมว่าด้วย CC มันเยอะกว่าหรือเปล่ามัน 1,800 cc นะรู้สึกว่ามันมีเรื่องของแรงบิดเข้ามาเกี่ยวข้องนะดูมีพลังอ่ะภายในเนี่ยดูมีอายุหน่อยเรียบๆเป็นคลีนดูมีอายุนิดนึงถ้าเทียบกับทางของ Nissan Kicks ก็แล้วแต่คนชอบตอนนี้เรามาลองในเรื่องของสมรรถนะกันก่อนนะครับว่าวิ่งเป็นยังไง ขับแล้วเป็นยังไงนะฮะ นุ่มกว่าแต่ทีนี้เนี่ยความเร็วสูงๆเนี่ยเดี๋ยวแค่เราโยกไปโยกมาเนี่ยอย่างตอนนี้พยายามที่จะเปลี่ยนเลนเนี่ยรถค่อนข้างโยนตัวกว่า Nissan Kicks ยังเห็นได้ชัดแต่ถ้าถามว่านุ่มกว่าสบายกว่าไหมเป็นไงน้องนุ่มกว่านะ
ด้วยความที่ว่าคันนี้มันคันใหญ่กว่าด้วยแหละคันนั้นมันดูเล็กกว่า
อันนี้ดูแบบสบายกว่าเนาะ
ใช่ใช่
กว่าผมขับผมก็รู้สึกว่ามันนุ่มกว่านะแต่มันโคลงกว่าเลยเนี่ยนี่เพิ่ง 130 นะ
ใช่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 
นี่ที่ความเร็ว130เองก็รู้สึกว่าแบบ ก็แบบว่า หย่อยๆแล้วนะ
เสียงก็ดังกว่าด้วยนะคะ
เสียงเครื่องไง
ใช่เสียงดังกว่า
มีเสียงเครื่องเข้ามาลมก็เข้าเยอะกว่านะ
ใช่
ดังลั่นอะ
เสียงดังกว่าอย่างเห็นได้ชัด
ยางนี่ลั่นเลยลมก็ลั่นเราก็จะไปลองในโค้งเดียวกันนะครับกับเจ้านิสสันใช่
ครับ อ๋อลองเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค
โอ้เชิด
แต่ว่าระบบนะฮะ
เนี่ย
เจ้าตัวนี้จะมีเรื่องของระบบช่วยเหลือเข้ามาเยอะ Nissan Kicks เนี่ย Traction Control เนี่ยทำงานทันทีนะโค้งด้วยความเร็วเท่ากันหรือน้อยกว่า Nissan Kicks ระบบทำงานแล้วแสดงว่า Toyota เนี่ยเซ็ตช่วงล่างไว้ให้นุ่มแต่ถ้าขับเกิน limit ของมันเนี่ยมันก็จะเอาเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาช่วยอาจจะไม่ต้องใช้ฝีมือในการขับอะไรมากอย่างเมื่อกี้พอรถออกอาการปุ๊บเสียงที่เราได้ยินเนี่ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กหรืออะไรก็ตามคือมันพยายาม drop ความแรงลงล้อสลิปมันก็จะพยายามที่จะหยุดลงไฟมันก็จะขึ้นหน้าจอเมื่อกี้นะครับรถ
เอาอีกแล้ว
นี่คือของเดียวกัน
แม่แม่แม่
ผมเข้าเบากว่านิสสันนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาการมันออก จับความรู้สึกยาก
จับความรู้สึกยาก
เหมือนกับทางโตโยต้าเนี่ยนุ่มกว่าเนี่ยตัวรถมันโยนตัวมากกว่า แต่ รถก็ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เสียอาการที่จะเปลี่ยนเลนนะนิสสันให้ความรู้สึกกับเราว่าอยู่กว่าคอสจะให้ความรู้สึกกับเราว่าเฮ้ยเหมือนมันไม่อยู่ แต่รถก็ไม่ออกนอกเลนนะผมให้นิยามไว้ว่าอย่างนี้ดีกว่า
อ้วก
อ้วกก็จับมือคนขับไว้ครับ
เอาเข้าตัวเองตลอด
กลัวไหมกลัวมือมันนี้
ขับรถเถอะ
กลัวจับมือไว้ครับ แมว เดี๋ยวเราจะมาลองกันกับเจ้า Toyota Cross นะครับ อ๋อไปแล้ว
60. 100. Quarter mile.
ก็ได้เรื่องอยู่นะ ก็ได้เรื่องอยู่นะ ฟู อ้าวมากันแล้ว กลับมาแล้วครับจากการทดสอบอย่าเรียกทดสอบเลยจากการเป็นลองมากกว่าผมชอบความเรียบง่ายของทาง Toyota Cross มากกว่าเพราะว่าผมมันเป็นพวกสไตล์แต่งรถอะอะไรที่มันไม่ได้จ๋ามาแต่แรกเดี๋ยวเราไปเพิ่มเติมเอาไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถหรือคนก็ตามเราจะมองอะไรที่มันแบบมันมีอะไรให้เราทำอะไม่ใช่ว่าแบบมาปุ๊บแบบว้าวแต่ถ้าวัยรุ่นนะอาจจะไปมองที่เจ้าตัวนี้เพราะตัวนี้มันดูซิ่งกว่าหน้าตามดูซิ่งกว่าแล้วก็ภายในเจ้าตัวนิสสันคลิกค่อนข้างสวยเจ้าตัวนี้จะออกยุโรปหน่อยบางคนอาจจะชอบเพียงขึงกว่าเอาเรื่องของสมรรถนะก่อนผมไม่ถึงกับฟันธงถ้าเรื่องของอัตราเร่งก็ตามที่เราเห็นกันชัดๆอยู่แล้วในเครื่องมือที่เราใช้กันวันนี้นะช่วงล่างจากที่เราไปเล่นกันในเส้นทางที่เราขับกันเป็นประจำ Toyota Cross เนี่ยความรู้สึกเนี่ยค่อนข้างน่าหวาดเสียวกว่าน่ากลัวหน่อยในความเร็วสูงเจ้าตัวนี้นิ่งกว่าในความเร็วสูงนิ่งกว่าแต่ตีนปลายอันเนี้ยไปได้ไกลกว่าตีนปลายเดินกว่าแต่เจ้านี่ความเร็วสูงนิ่งกว่าการเข้าโค้งแบบรุนแรงการเข้าโค้งแบบปกติมนุษย์และไม่ปกติมนุษย์นิสสันคลิกให้เรื่องของความมั่นใจได้ดีกว่าแต่โตโยต้าได้เรื่องของระบบที่เข้ามาช่วยเหลือวิ่งเร็วดูน่ากลัวแต่เวลาเลี้ยวเหมือนจะหลุดโค้งแต่ระบบต่างๆก็เข้ามาช่วยแต่เจ้าเนี่ยเลี้ยวแล้วดูอยู่เพราะนั้นวิ่งที่ความเร็วสูงเรื่องของช่วงล่างอาการนะผมให้เอ็นเอียงมาทางนิสสันอาการรถดีกว่าเมื่อกี้ที่ถามมาบอกว่านิสสันมีอาการเกียร์เอ๋อหรือว่าออกอาการไม่ดีไม่มีนะไม่เห็นเลยคันนี้ผมเอาไปลองใช้ถึงเชียงรายนะเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยดูมั่นใจแล้วก็นิ่งเรื่องของการประหยัดน้ำมันขับช้าประหยัดถ้าขับเร็ว ไม่ประหยัดขับเร็วเนี่ยเหมือนรถแบบไม่มีไฟฟ้าเลยเหมือนรถเครื่องยนต์เพียวๆเลยคือถ้าซัดแบบจุ่ม150 160ตลอดเนี่ยน้ำมันเนี่ยปกติไม่ประหยัดแต่ถ้าขับแบบเรื่อยๆขับแบบธรรมดาค่อยๆกรอคันเร่งไปประหยัดมากขับในเมืองเนี่ยเหมาะสมเพราะว่าเครื่องยนต์จะทำงานไม่เยอะแล้วแบตก็ใช้ไม่เยอะผมไม่นับถึงพวกโหมด EV นะ EV เนี่ยดูจากสเปคแล้ววิ่งได้ไม่กี่โลไม่เท่าไหร่แล้วก็ไม่แรงมันขัดกับผมผมก็เลยไม่ได้ทดสอบในเรื่องของ EV สักเท่าไหร่คือถ้าจะ EV ต้อง EV แท้ๆไปเลยแต่อย่างหนึ่งที่ผมสนใจก็คือเครื่องยนต์ปั่นให้มอเตอร์ปั่นไฟไปใช้ที่ล้อเนี่ยระบบเนี้ยผมว่านิสสันเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดลึกแต่ต้องดูในระยะยาวครับว่ามันจะลดค่าบำรุงรักษาในส่วนของระบบส่งกำลังต่างๆไปหรือเปล่าเช่นเครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานรอบสูงรอบต่ำเป็นแค่เครื่องปั่นไฟเฉยๆการบำรุงรักษาในส่วนของตัวเครื่องยนต์น่าจะน้อยมากๆและการบำรุงรักษาในส่วนของระบบส่งกำลังก็น่าจะน้อยลงตามไปด้วยอันนี้ในมุมของผมนะเหมือนรถ EV เนี่ยแท้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วค่าบำรุงรักษาไม่มีอะไรเลยเหมือนรถของเล่นอะเสียก็เปลี่ยนไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนน้ำมันนู่นน้ำมันนี่น้ำมันเกียร์น้ำมันอะไรผมว่าน่าจะลดตรงนี้ไปได้พอสมควรนะเพราะเรายังไม่รู้ว่าระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงส่วนเจ้าโตโยต้าเนี่ยมันก็ไฮบริดอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าระบบของโตโยต้าเป็นยังไงเจ้าตัวเนี้ยอันนี้คือรถไฮบริดอยู่แล้วก็คือใช้ทั้งเครื่องยนต์ไปสลับกับแบตเตอรี่เป็นบางจังหวะเพื่อให้ประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ยังมีหน้าที่หมุนเกียร์หมุนอะไรอยู่แต่เจ้านี่ไม่มีเลยเครื่องยนต์มีหน้าที่เป็นแค่เครื่องปั่นไฟเฉยเป็นแนวคิดของเขาอะแล้วเขาก็ทำออกมาจริงใช้แม่งยาวๆไปเลยอะไรเงี้ยเพราะมันทำงานน้อยไงสองคันนี้ถามผมว่าคันไหนประหยัดน้ำมันกว่าขับเรื่อยๆนะผมว่าคันนี้ แต่ขับทางไกลที่ลองทดสอบแบบเหยียบบ้าเลือดนะคันนี้กินกว่าคันนี้กินกว่าห้องโดยสารก็อย่างที่บอกผมให้นิสสันวัยรุ่นกว่าถ้าให้เป็นคะแนนเนี่ยเหนือกว่าประมาณ1คะแนน ไม่ได้มากมายเพราะมันคนละแนวประเด็นเรื่องราคาทั้ง2คันนี้เนี่ยอยู่ในเรทล้านต้นๆทั้งคู่ตัวเลือกเนี้ยลำบากผู้ซื้อเพราะว่าเจ้าคันนี้ดูเหมือนรถใหญ่ใช้สอยได้เยอะกว่ามันเป็นอย่างนั้นมันคนละอารมณ์เพราะนั้นวันนี้ที่เราจะถามก็คือวัยรุ่นจะชอบคันไหนผมบอกแล้ววันนี้ผมมีหน้าที่เพียงแค่เอาไปลองในสไตล์ของผมแต่คนที่จะเลือกคือคนนี้
เพราะว่าจะซื้อให้ใช่ไหมคะ ก็เลยให้เลือกใช่ไหม คิดนานน่ะความชอบส่วนตัวนะคะ ชอบคันนี้ค่ะ มันคันเล็กเหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆขับ แล้วก็ข้างในมันก็น่ารักสีสันอะไรการดีไซน์ข้างในอะไรอย่างเงี้ยข้างหน้าก็ดูโฉบเฉี่ยวกว่าค่ะ ดูสวยกว่า
สรุปว่าเราชอบคันนี้มากกว่า
ใช่ชอบคันนี้มากกว่า เหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรา แต่ถ้าอายุเท่านะอาจจะชอบแบบข้างอีกคันหนึ่ง
โอ้แสดงว่าวันนี้นะครับ
ครับ
น้องเต้ยชอบเจ้าคันนี้ครับผมเห็นไหมผมพูดไปแล้วถ้าเป็นวัยรุ่นเนาะอาจจะเอ็นเอียงไปทางเจ้านิสสันคลิกนะครับด้วยความคล่องตัวที่เราได้ไปลองกันแบบหลาย step มากน้องเขาเป็นคนบอกเองนะว่าเจ้าโตโยต้าเนี่ยนั่งแล้วดูนุ่มสบายกว่า แต่พอขับเร็วๆอ่ะน้องเขาก็เริ่มกลัว
เหวี่ยงเหวี่ยงนิดนึงอ่ะ
เพราะนั้นวันนี้กลายเป็นว่าเจ้านิสสันคลิกนะฮะ
ไป
เป็นผู้ชนะไป ครับสรุปแล้วเนี่ยคือกูต้องซื้อ ใช่ไหม โอ้ my god งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปโชว์รูมนิสสันกันนะครับโอเคฮะแล้วอย่าลืมนะฮะไปเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะมีรถอะไรมาให้ลองแบบแจ่มๆกันใน episode ต่อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ